ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาเดินที่ตลาดศาลาน้ำร้อน หรือบางคนก็จะเรียกว่าตลาดหัวรถไฟนี่ เรามาตีสี่นะครับ นี่เวลาตีสี่นี่สถานีรถไฟยังไม่เปิดนะฮะชานชาลา เดี๋ยวเราข้ามไปข้างในนะครับ ข้างในก็โซนตลาด ฝั่งขวามือนี้จะมองเห็นร้านที่ขายพวกข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องข้าวราดแกง เดี๋ยวเข้าไปดูครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูเห็นคนมุงกันเยอะเลยไปดู ทำไมคนซื้ออะไรกันเยอะแยะอ๋อนี่นี่เป็นข้าวกล่องที่คนมาสั่งไว้นะครับเป็นออเดอร์ที่สั่งไว้เขามัดเป็นถุงๆ เห็นไหมครับนี่คือข้าวกล่องจะเป็นกล่องหนึ่งก็คือยี่สิบห้าบาท จะเป็นพวกข้าวผัดกะเพราราดข้าวมีไข่ต้มไข่ตุ๋นเห็นไหมนี่คือเป็นออเดอร์ที่ จะส่งนะครับมีคนมาสั่งแล้วเขาก็จัดเตรียมไว้ให้ ถือว่าราคาไม่แพงครับเพราะว่ากล่องหนึ่งยี่สิบห้าบาท กับข้าวก็หลายอย่างนะคือจะมีทั้ง ข้าวกล่องก็จะมีสองอย่าง นี่ดูดูอ่านี่ครับจะมีไข่ตุ๋น ห่อหมก แล้วก็พวกสลัดโลพวกข้าวราดแกงเป็นถุงๆ เห็นไหมครับนี่คือเป็นหม้อๆนี้ก็คืออ่าพวกข้าวแกงอ่ะแกงราดข้าวข้าวราดแกงแล้วก็จะทำเป็นข้าวกล่อง สำหรับเมนูที่คน ต้องการกินง่ายๆมีสลัดผักมีข้าวผัดผัดกะเพรา เห็นไหมครับนี่คือกล่องกล่องที่เขาทำเตรียมไว้สำหรับ คนมาซื้อนะครับคนเวลาแวะเข้ามาก็มาซื้อ ไปทำงานหรือจะเอาไปขายต่อหรือยังไงจะมีหลากหลายมากนะครับเป็นไหมจะมีกล่องและมี ช้อนส้อมแล้วก็พริกน้ำปลาอะไรอยู่ในนั้นเสร็จสับเรียบร้อย และเมนูจะหลากหลายมากมีทั้งข้าวหวานนี่ของหวานนะเป็นพวกขนม นะไม่ว่าจะเป็นโดนัท ขนมเค้ก มีหมดนะครับ หม้อแกงอะไรอย่างนี้ เป็น มีทั้งของขาวของหวานว่างั้นเถอะมีหน้าถึงขายดี วันหนึ่งขายนี่เรียกว่าหลายร้อยกล่องเลยดูทรง โอ้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะครับข้างในตลาดกันวันนี้อ่านี่เราเริ่มเข้ามาในอ่าชายคาก็คือหลังคาที่เป็นอ่าตัวตลาดข้างใน ตลาดนี้มีแผงอยู่ผมว่าน่าจะ ถึงพันนะครับน่าจะถึงพันเพราะว่ามี สามสี่ อาคารใหญ่ๆเลยแล้วก็ ในแต่ละอาคารก็มีร้านค้าเป็นร้อยๆนี่ ในตลาดนี้ที่สำคัญคือมีแผงหมูนี่จะเยอะมากตามที่เราดูเยอะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้โรงเชือดคือ หมูที่มาจากนครปฐมก็จะมาลงอยู่ ข้างๆอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ก็เลยทำให้ เขียงหมูแผงหมูนี่จะเยอะนี่อาหารพวกอาหารทะเลข้อดีของตลาดนี้คือเขาจะติดราคาไว้เรียบร้อยเลยนะครับคือทุกอย่างในตะกร้าในกระบะนี้จะมีราคาที่บอกชัดเลยว่ากิโลละเท่าไหร่อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่างพวก หมูอย่างนี้เห็นไหมครับจะเป็นเครื่องในเป็นกระดูกอ่อนกระดูกอะไรเขาจะหมูบดหมูสับหนังหมูนี้ราคาจะมีออกบอกออกมาตายตัวเลยว่ากิโลละเท่าไหร่เราจะสามารถซื้อได้กิโลครึ่งกิโลหรือว่า กี่สิบบาทเขาก็แบ่งขายให้หมด เห็นไหมครับเป็นหมูสามชั้นเป็นอะไรเขาจะมี ราคาที่ ยุติธรรมคือเราไม่ต้องไปต่ออะไรมากเพราะว่า เขาจะมีราคาบอกอยู่แล้วว่ากระบะนี้ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ อย่างหมูบดเห็นไหมจะมีอยู่ สองสาม ราคาก็คือจะมีเป็นเกรดนะครับเก้าสิบบาท แปดสิบบาทนะมันจะมีเนื้อมีมันต่างกันเห็นไหมราคาเขาจะมีออกมาให้เราได้สามารถเลือกได้ว่าเราเหมาะสมที่จะเอาอย่างไงอย่างผักนี้เห็นไหมครับก็จะติดราคาไว้อย่างดีเลย เป็นกรัมเป็นกิโลเขาจะบอกออกมา คือเราซื้อได้ง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะฟันเราไม่ต้องกลัวว่า เขาคิดราคาไม่ยุติธรรมอย่างไก่เห็นไหมครับ ไก่ตลาดนี้มีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน่องสะโพกเครื่องในซี่โครง ปีกปลายปีกอะไรอย่างนี้จะมีราคาบอกมาเลยเห็นไหมครับนี่คือเนื้อจะเป็นเจ็ดสิบห้าบาทเนื้อสับจะบอกมาเลย และมีเป็นตัวตัวเห็นไหมครับเนื้อสะโพกเนื้อปีกเห็นไหมครับจะมี ทำออกมาให้เราเห็นเป็นตัวตัวหนึ่งเขาขายกิโลละเท่าไหร่เขาจะบอกออกมาเลย ไก่เหนียวไก่บ้านจะมีให้เราได้เลือกเห็นไหมครับ แต่ละแผงเขาจะบอกราคาเลยสะโพกอ่าหกสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็ว่าไปแปดสิบบาทอย่างนี้เห็นไหมฮะ เครื่องในที่มีรังไข่พวงไข่เขาก็จะมีราคาออกมาตายตัวเราสามารถที่จะไปเลือกเอาเลยว่าเราต้องการ ส่วนไหนของไก่ นี่เห็นไหมครับนี่ก็อย่างเขียงหมูอย่างนี้จะมี หลากหลายมากแล้วก็ราคาค่อนข้างว่ายุติธรรมคือราคาไม่แพงสำหรับตลาดนี้หมู หมูบดซี่โครงจะมี หลากหลายแล้วก็อย่างพวกคอหมูย่างสันคอนี้เขาจะห้อย ให้เราได้เลือกได้เลยแล้วก็มีราคาที่บอกเด่นชัด และผักของตลาดนี้ก็ถือว่าไม่แพงและก็ของใหม่ของสดด้วยครับ ต้อง เอ่อเวลาเรามาเดินนี่โอ้โหเยอะมากคือเดินเลือกซื้อนี่ เอ่อเรียกว่า ละลาตานี่จะเป็นของแห้งของอะไรมีหมดครับนี่คือพวกปลานิล ข้อเสียของตลาดนี้ผมว่าตามที่ผมดูคือแผงพวกปลาปลานิลพวกอย่างนี้จะน้อยมีอยู่สองหรือสามแผงตามที่เห็น ตลาดอื่นอาจจะเยอะกว่านี้แต่ตลาดนี้ผมเห็นอยู่สามแผงสี่แผงได้นะครับสำหรับพวกปลานิลแบบนี้ ที่เราเอาไปเผาหรือไปทำกินแต่ว่าอาหารทะเลเขาค่อนข้างว่าเยอะเหมือนกัน พวก ปลาหมึกพวกกุ้งเห็นไหมครับ จะใส่กระบะ เราเลือกได้เลยเราจะเป็นคนเลือกเองหรือจะบอกเขาเขาก็จะเลือกให้ ถ้าคนเลือกเป็นก็ไปเลือกเองหยิบเองได้เลยนะครับสำหรับ กุ้งปลาหมึกหอยนางรมอะไรก็ว่าไป ของเยอะนะครับแต่ละแผงใหญ่ๆทั้งนั้นนี่ก็จะเป็น ไข่ปลาดุกเห็นไหมครับนี่คือไข่ปลาดุกแล้วก็จะมีพวกดักแด้แล้วก็จะมีพวก ปลาดุกย่างปลาดุกย่างนี้จะมีราคาเลยยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าจะมี จะมีบอกไซส์บอกขนาดเราเลือกเอาได้เลยนะครับ มีเขียงหมูแผงหมูต้อง ขอบอกว่า เขียงหมูตลาดนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีครบทุกอย่าง แต่ละอย่างนี่ต้องยอมรับว่า ราคาถูกแล้วก็จะมีนี่คืออาหารแช่แข็งพวก อาหารสำเร็จรูปพวกลูกชิ้นพวกอะไรนะครับ คือตลาดนี้จะเปิดตั้งแต่ห้าทุ่มนะครับถึง สามโมงเช้ามีเวลาก็มาจับจ่ายซื้อขายกันได้นะครับสำหรับ ตลาดนี้นี่ดูแผงหมูของเขานะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ คือดูแล้วแบบโอ้น่าซื้อมาก และก็ผู้คนตลาดนี้ขวักไขว่นะเพราะว่าตามที่ผมมาเวลาไหนคนก็เยอะตลอดไม่เคยมีว่าจะจะคนน้อย นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมพามาดูแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ